สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันหน้ามาทางพระสงฆ์ กล่าวตามท่านประธาน การทอดถวายผ้ากฐินครั้งนี้
อิมัง มะยังภันเต สัปปริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังฆสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังสัปปริวารัง
อิ อิมังสปาริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกนาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อาภะระตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานังยะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
ขอ ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเมื่อรับแล้ว
และเมื่อรับแล้ว
จงการใช้กฐิน
จงการใช้กฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
ณ บัดนี้ได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินจีวร ณ บัดนี้ พระสงฆ์จะได้ทำพระโลกนกรรม ได้มอบผ้าณผืนนี้ ต่อไป
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ คุณรื่นคุณเสาวนีพ่วงพับ คุณคณิสร เหลาทอง สายโรงเรียนทำกินทำใช้บ้านดงสะแก้ว สายกลุ่มสวนส้มราชบุรี สายชะอำคุณหญิงเนื่องบุรีโรงเรียนชะอำสายพาณิชพาณิชยการเพชรบุรี สายบางบัวทองสายหาดใหญ่ สายวิทยากรธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรรุ่นหนึ่งทับสองห้าห้าแปด สายชลประทานเชียงใหม่และคณะศรัทธา วัดบ้านใหม่ปู่แช่ทุกหลังคาเรือน ผู้ประกอบไปด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดูดเลื่อนรอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงมาในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วย ศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอม อนุญาตให้แก่ ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระสยามปัญญาวังโส ผู้มีปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้น ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
ณ บัดนี้